เบ่งเด้อว,วามงามพี่น้องงามอิริธรรมศาสตร์อ่าก็หายังมาเทียบได้ไหมวันนี้มาเก็บวามสวยตุ่มงามใบไ,ไม้กำลังเหลืองงามงเลยป้านกบินไอมเลยต้นไม้ต้นนั้นง,งามพี่น้อง งามงามขนาดเลยพี่น้องงามหลายข้างหลังมีธรรมชาติสุดยอดเลยสุดดยอความงามนี่ดิโอห้องเขาห้อกแดงพี่น้องโอ้โหเหอกแดงเห็นบ่เห็นบ่เห็นกขาหอกแดงบ่กขาหอกแดงเลย ốp chạy lấy không đây cái cây, cây đây bố có hoa tục nhảy nó hoa quá, vật nhai đây, mình mà vô đi. กันว่ามีคนอยู่แถวนิ้งเล่นแล้วนี่โอ้ยดูเห็นเนาะตัวไ่ตัวไนเล่นไปแล่นมาอยู่งามอีหลีพี่น้องชุดยอดเลยงามหลายเมื่อนี้กะผังผักสอนพี่น้องไปหาหญิงเก่าห้อก แต่บบได้ก็ฮอกดอกมืงเนี่ก็เอามามาเก็บความงามไปฝากพี่น้องอางามหลายอิรีใบไม้กําลังสีแดงกําลังสีลนและภาวน้าหนาวใกล้เข้ามาละนี่งามหลายมาธรรมชาติพี่น้องธรรมชาติล้วนเลยข้างหลังลธรรมชาตาิงามขนาดเลยเอานไปก